สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็กลับมาเจอกับลุงอีกแล้วนะคะ ในช่อง Rainbowww Diary ค่ะ หวังว่าทุกคนนะคะจะยังไม่ลืมกันนะคะ เพราะว่าลุงอ่ะหายไปแบบเกือบเดือนนะคะ ทุกคนหวังว่าจะยังไม่ลืมกันเนาะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมานะคะ ก็งานลุงงานค่อนข้างที่จะเยอะด้วยเนาะแล้วก็ลองซื้อสกินแคร์มาใหม่นะคะ แล้วลุงนะคะต้องใช้ระยะเวลาในการลองนะคะ ถึงจะมาบอกต่อเพื่อนๆได้เนาะวันนี้นะคะลุงก็จะมาแชร์ผลลัพธ์นะคะ หลังจากที่ลุงได้ลองใช้โทนเนอร์พี่จุนค่ะนี่ ตัวนี้นะคะเขาค่อนข้างที่จะดังมากๆเลยคือลุงอ่ะก็ตกเป็นแบบ คนลุงก็เป็นคนคนหนึ่งนะคะที่แบบ เสพเนาะว่าตอนนี้สกินแคร์อะไรดีอะไรอย่างเงี้ยดูรีวิวต่างๆเราก็เลยเห็นตัวนี้ ซึ่งตัวนี้นะคะขายดีทุกช่องทางเลยไม่ว่าจะเป็นใน Facebook Instagram นะคะ หรือว่าจะเป็น Lazada Shopee ต่างๆ ก็คือลุงเห็นแบบยอดขายถล่มทลาย บางร้านน่ะถึงกับต้องบอกว่าหมดจะต้องรอของนะคะไอเราก็ทนไม่ไหวนะคะ ก็เลยซื้อมาลองใช้ดูค่ะ โทนเนอร์พี่จุนนะคะ บางคนอาจจะไม่ทราบว่าพี่จุนคือใคร พี่จุนนะคะก็คือซูโฮจากวง EXO นั่นเองค่ะ ซึ่งพี่จุนนะคะเขามีผิวหน้าที่แบบดีมากทุกคนเด้งใสมาก ตัวนี้นะคะ ก็เลยขายดีเป็นเทน้ำเทท่าเลยค่ะ บางคนนะคะก็เรียกว่าเอนัว anua แล้วแต่ว่าจะเรียกอะไรนะคะ แต่ว่าถ้าเรียกว่าโทนเนอร์พี่จุนทุกคนจะต้องรู้ค่ะว่าคือเจ้าตัวนี้แน่นอน <laughs> ตัวนี้นะคะ ส่วนผสมหลักๆของเขานะคะ จะมีส่วนผสมของ Heart Leaf ซึ่งลุงไม่แน่ใจลุงอ่านถูกหรือเปล่านะคะ แต่ว่าส่วนผสมของ Heart Leaf ตัวนี้นะคะ มีส่วนผสมถึง 77% เลยค่ะ Heart Leaf นะคะ นั่นก็คือส่วนผสม Heart Leaf นี้นะคะ นั่นก็คือพลูคาว คาวทอง และคาวตองค่ะทุกคน ที่ลุงกล่าวมาทั้งหมดนะคะ ก็เป็นสมุนไพรทั้งหมดเลยค่ะ anua นะคะ หรือโทนเนอร์พี่จุนนะคะ ไม่มีสารอันตรายต่อผิวเลย ไม่ว่าจะเป็นพวกพาราเบน แอลกอฮอล์ต่างๆนะ เพราะฉะนั้นสาวๆที่ผิวแพ้ง่ายนะคะ ก็สามารถใช้ได้ค่ะ แพ็กเกจของเขานะคะ เป็นแบบสไตล์มินิมอลมากๆ แบบเบาๆ แต่ว่าดูดีนะคะทุกคนนี่กลิ่นเขานะคะก็เหมือนน้ำเลย แล้วก็ความเข้มข้นของเขาอ่ะก็แบบน้ำเลยค่ะ แทบจะไม่ได้กลิ่นน้ำหอมอะไรเลยนะ แล้วก็ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วยค่ะ ตัวนี้นะคะจะเข้ามาช่วยปลอบประโลมผิวนะคะ ลดการระคายเคืองนะคะ แล้วก็พวกสิวอุดตันอะไรอย่างเงี้ยก็จะสามารถช่วยได้ไอ้เราก็แบบ น่าสนใจ และนอกจากนั้นนะคะก็ยังลดแบบรอยแดงต่างๆนะคะ ที่มาจากการแบบสิวเราอักเสบอะไรอย่างนี้เนาะค่ะ หลังจากที่ลุงนะคะ ใช้โทนเนอร์พี่จุนนะคะ เป็นระยะเวลากว่า 2 อาทิตย์แล้วเนี่ย ในส่วนของรอยแดงนะคะ ลุงบอกเลยว่าจางลงไวจริงๆ ส่วนในเรื่องสิวอุดตันเนาะที่ลุงแบบเป็นกังวลนะคะ บริเวณตรงหน้าแก้มตรงนี้นะคะ แล้วก็ช่วงคางเนี่ย คือไม่ได้มีสิวเพิ่มขึ้นนะคะทุกคนแต่ว่ามันยังไม่ได้หายไปซะทีเดียวค่ะ ความรู้สึกของลุงอะค่ะ มันยังไม่ได้รู้สึกแบบว้าวขนาดนั้น รู้สึกเหมือนกับว่าหน้าก็แบบไม่ได้ดีขึ้น แต่ว่าไม่ได้แย่ลงคืออยู่ที่ระดับแบบกลางๆเลย คือรู้สึกแบบเฉยๆกับผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ แต่ว่าหลายๆคนอะใช้แล้วก็รู้สึกดีแล้วก็ประทับใจ บางคนใช้แบบ 2-3 ขวดติดกันแล้วอะค่ะทุกคน ถ้าถามว่าลุงนะคะจะซื้อต่อไหมคำตอบลุงก็คือยังไม่ซื้อต่อค่ะทุกคน เพราะว่ารู้สึกว่ายังไม่ได้แบบโดนใจลุงขนาดนั้นนะคะ แต่ว่าในเรื่องของรอยแดงอะตัวนี้สามารถช่วยได้จริงๆ แต่ว่าพวกสิวอุดตันต่างๆอะรู้สึกว่ายังไม่ช่วยอะค่ะทุกคน ถ้าหากใครนะคะมีสกินแคร์อะไรมาแนะนำบอกต่อลุงได้นะ เม้นพูดคุยกันได้เลยที่ช่องคอมเมนต์ข้างล่างนะคะ วันนี้ลุงต้องไปก่อนแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เดี๋ยวคลิปหน้านะคะ ลุงจะมารีวิวในส่วนของน้ำตกเห็ดชื่อดังนะคะ นั่นก็คือ Origin นั่นเองค่ะ อย่าลืมกดติดตามให้ลุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ไปแล้วนะ